นครราชสีมา มหานครแห่งอีสาน แหล่งรวมความเจริญก้าวหน้าในด้านต่างๆของภูมิภาค เช่น ด้านการค้า เทคโนโลยี ตลอดจนระบบอุตสาหกรรมที่มีแรงงานนับแสนหมุนเวียนอยู่ในโรงงานกว่า 2,000 แห่งทั่วทั้งจังหวัด จึงไม่น่าแปลกเลย ถ้าจะกล่าวว่า จังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ เป็นศูนย์กลางของระบบอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมา ได้ตระหนักในคุณภาพชีวิตของแรงงานในระบบอุตสาหกรรม จึงได้ร่วมมือกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ แผนงานสุขภาวะองค์กรภาคเอกชน ในการผลักดันและสร้างเสริมกระบวนการความสุขหรือ Happy Workplace โดยมีตัวอย่างองค์กรในพื้นที่ ซึ่งเราจะนำคุณไปทำความรู้จักกับองค์กร 6 แบบ 6 ขนาด 6 แนวคิด และสามารถสร้างองค์กรแห่งความสุขให้เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดี
ข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับสามารถซื้อด้วยเงินนะครับเลียนแบบกันได้ทดแทนกันได้ตามทันกันได้แต่คนนี่แหละครับนะ ที่ไม่สามารถหาทดแทนได้
โรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมา โรงพยาบาลเอกชนอันดับหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมา ที่ให้บริการด้านการแพทย์ และสุขภาพแก่ประชาชน ด้วยทีมงานแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและพยาบาล ตลอดจนให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้บุคลากรในองค์กร
มีห้องสมุดซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของแผนกพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับซึ่งห้องสมุดของเราก็จะมีหนังสือครบทุกประเภทนะครับ
ทุกคนก็คือจะเข้ามาใช้บริการในห้องสมุดก็คือเข้ามานั่งอ่านหนังสือในห้องสมุดค่ะแล้วก็ในส่วนของ e-library ก็คือถ้าว่างก็คือเปิดอ่านได้ตลอดเวลาค่ะ
เราก็จะมีการนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยมีการอบรมนะครับในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของเขานะครับที่จะเสริมสร้างสมรรถนะของเขาให้เก่งขึ้น
ทางโรงพยาบาลก็จะมีการสนับสนุนในส่วนของ Happy Brain นะคะก็คือเรื่องของการวิชาการต่างๆ ทางวิชาการภายในและก็วิชาการภายนอกนะคะหลังจากที่ได้รับการอบรมเสร็จแล้วก็คือกลับมานำความรู้ที่ได้กลับมาพัฒนาบุคลากรภายในค่ะ
เป็นเรื่องของสุขภาพร่างกาย Happy Body นะครับ ก็จะไปมีโครงการเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกาย การสร้างเสริมสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ การประเมินความเสี่ยงว่าแต่ละท่านเนี่ยมีความเสี่ยงทางด้านสุขภาพอะไรบ้าง ไขมันเยอะเกินไปหรือเปล่า
โรงพยาบาลก็คือจะจัดกิจกรรมแอโรบิกค่ะให้พนักงานได้เข้าร่วมกิจกรรมตอนช่วงหลังเวลาเลิกงานนะคะก็คือตอน 5:30 ถึง 6:30 รู้สึกดีนะคะก็คือร่างกายมันรู้สึกเขาเรียกว่ามันกระชับสามารถกระชับสัดส่วนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับให้การสนับสนุนทุกโครงการเลยนะครับที่เป็นกิจกรรมของพนักงานครับ กิจกรรมส่วนใหญ่นะครับก็คือ จะเป็นพวกคาราโอเกะนะครับ
บ้านนี้คือบ้านหลังใหญ่ทีเดียวนะครับ เรามีคนมีพี่น้องอยู่รวมกัน500กว่าชีวิตนะครับ ถ้า ท่านกรรมการผู้จัดการเปรียบเสมือนพ่อนะครับ ผมเองผู้อำนวยการก็เหมือนพี่ใหญ่ครับและ พนักงานทุกคนก็คือพี่ๆน้องๆกันทั้งหมดครับ เขามีความสุขเขาสามารถสร้างความเจริญให้กับองค์กรเราได้ นั่นก็หมายถึงประเทศชาติเราเจริญด้วยนะครับ
บางคนมาทำงานนี่มันเอาความทุกข์มาจากบ้านเลยนะ จะทุกข์ด้วยอะไรเราไม่รู้ พอทุกข์มาเนี่ยเราก็มาทำงานเนี่ย มันก็มีปัญหาในเรื่องการทำงาน ไอ้ปัญหาที่เกิดจากการทำงานเนี่ยมันเป็นปลายเหตุ ต้นเหตุคืออะไร
บริษัท KTM Steel จำกัด โรงงานเหล็กรูปพรรณกับภารกิจการทำงานที่ต้องใช้กำลังพลเป็นอย่างมากในการทำงาน แต่ที่นี่ ก็สามารถทำงานอย่างมีความสุขได้ ก็ด้วยความห่วงใยและความใส่ใจ ที่ผู้บริหารมีให้กับพนักงานทุกคน
ปัญหาของเขาก็คือเขาไม่มีวิธีคิด ที่จะบริหารจัดการรายได้ของเขา
เมื่อก่อนเราก็ทำแค่รับเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่ เรายังไม่ได้วางแผนถึงอนาคตว่าเราจะมีเงินเหลือเก็บเท่าไหร่ แต่ที่นี่จะสอนให้เรามีเงินเก็บในอนาคตเพราะเขาจะสอนเรื่องของการออม จดทุกอย่าง ที่ใช้ แม้แต่บาทเดียวก็จด แต่ตอนนี้ยอดเงินในบัญชีก็โตขึ้นทุกวันค่ะ มีเงินเก็บเยอะขึ้น มีเงินออมมากขึ้น มั่นคงในชีวิตมากขึ้น happy ค่ะ
ต้องเริ่มมองลูกน้องให้เหมือนเป็นลูกแล้วก็เป็นน้อง เริ่มมองให้ได้อย่างนั้นก่อน แล้วก็เริ่มมองเขาด้วยทัศนคติที่เป็นบวกมากกว่าเป็นลบ
พี่ๆที่นี่ก็ดีทุกคนครับ ก็คือเขาแนะนำทุกอย่าง แนะนำน้องใหม่ที่เข้ามาครับ เพราะว่า บางคนเขาเข้ามาเขาไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ เหล็กหรือว่า สินค้าของเราครับ ก็คือพวกพี่ๆเขาแนะนำทั้งหมด ที่นี่ อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องครับ แล้วก็ส่วนผู้จัดการใหญ่ก็ รักพนักงานทุกคนเหมือนลูกตัวเองครับ ภูมิใจครับที่มาอยู่ <laughs> ที่ KTM Steel นี่ครับ ภูมิใจมากครับ happy ดี
เราเชื่อว่าสิ่งที่เราปลูกเข้าไปในหัวใจเขาเนี่ย ดอกต้นไม้ที่เราปลูกเข้าไปในหัวใจเขาเนี่ย80%อยู่ในหัวใจแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ใช้หลักของพระเจ้าอยู่หัว น้ำดีมันมากกว่าน้ำเสียอย่างไรเสียมันก็ต้องดึงกัน ถ้าสังคมสิ่งแวดล้อมดี เอื้ออาทรต่อกัน มันก็ 80% 20% ยังไงก็ดึงได้อยู่แล้ว
ในส่วนของสังคมด้านอื่นเราก็จะมีเหมือนกันในเรื่องของการบริจาคให้กับองค์กรสาธารณการกุศลต่างๆ รู้สึกดีนะคะว่าได้มีในส่วนร่วมในเรื่องของตรงนี้ คือขอให้ ชื่อบริษัทเราเนี่ยขอได้ไปตั้งในส่วนตรงนั้นน่ะเราก็รู้สึกดีมาก อยู่มา10 กว่าปีเนาะ รักมากคือให้ทุกอย่างเลยอะไม่ว่าจะเป็น ความรู้ ให้ชีวิตทุกอย่าง ดีดีมาก
บริษัท JH อุตสาหกรรมจำกัด ผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์พลาสติกที่มีคุณภาพ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ เทคโนโลยี และบุคลากรอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า และแม้ว่าบริษัทจะเติบโตขึ้น ก็ยังคงให้ความสำคัญกับการสร้างความสุขให้กับองค์กรควบคู่ไปด้วยเสมอ
ครับผมนายวิบูลย์เกียรติอำนวยนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท JS อุตสาหกรรมจำกัดนะครับ แต่ทางบริษัทนี่ก็จะเน้นเป็นพิเศษก็คือ Happy Soul นะครับแล้วก็ Happy Heart กับ Happy Society ที่เราเน้นที่สุดคือเราต้องการคนดีที่มีคุณธรรมนะครับ
คือปกติเราจะทำแผนฝึกอบรมประจำปี ว่าปีนี้เราจะมีจัดอบรมอะไรข้างนอกเราจะไปอบรมเรื่องอะไรแต่ว่าเราไม่เคยมีแผนฝึกอบรมเกี่ยวกับทางด้านศาสนามาก่อนแต่ว่า ทางผู้บริหารเนี่ยนะคะให้แนวคิดมาว่าปีนี้จะจัดฝึกอบรมเกี่ยวกับด้านธรรมะ
วันนี้ร้องขอมาเราก็เจ้าภาพร่วมไปเหมือนกับไปจัดโรงทานเราก็เริ่มจากตั้งโต๊ะตั้งเต็นท์ตั้งอะไรไปเตรียมพื้นที่เสร็จแล้วก็เก็บขยะอะไรอย่างเงี้ยเราไปแล้วเรามีความสุขเราอายุยังน้อยทำบุญตอนนี้ยังดีกว่าคนที่รอไปทำตอนอายุมากด้วยซ้ำไปครับ
ถามว่าได้ทุกคนไหมน่าจะได้ ได้กลับมาใช้ทุกคนในเรื่องของ สมาธิ นะครับ เกี่ยวกับสมาธิในการทำงานอะไรอย่างนี้
แต่ที่อยู่ได้ทุกวันนี้เพราะว่า ความผูกพันกับโรงงานนะคะที่มีให้เราเนี่ย มันมาก บางทีมีปัญหาเยอะแยะนะคะอยากออกก็ไม่ออกเพราะอะไรเพราะว่าคิดถึงเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานผู้บริหาร
ผมงานผมอิสระมากเลยครับ ก็น่าจะขอบคุณที่ให้โอกาสผมไม่เชื่อว่าแกจะกล้าจ้างผม ดูเหมือนหน้าตาแล้วเหมือนไม่น่าเป็นหัวหน้าคนได้อะไรอย่างนี้
happy นะคะ
มีครับเพราะผมยังไม่คิดว่าจะออกไปยกเว้นแต่เขาจะไม่จ้างนั่นเอง
ผลตอบรับของพนักงานเขารู้สึก มีความสุขนะครับในระดับเบื้องต้นที่เราเห็นได้ชัดก็คือพนักงานในระดับหัวหน้างานเราเนี่ยนะครับมีความรักในองค์กรนะครับมีความรักบริษัท ครับมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมที่เราทำนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นการบังคับนะครับคือเขาทำด้วยจิตวิญญาณเขาจริงๆครับ
บริษัทสงวนวงศ์อุตสาหกรรมจำกัด ผู้ผลิตแป้งมันสำปะหลัง ที่มีกำลังการผลิตสูงที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และในความสำเร็จที่เกิดขึ้น ทางบริษัทยังได้เล็งเห็นความสำคัญของบุคลากรภายในองค์กร ซึ่งถือเป็นกำลังหลักอันสำคัญ
เราเริ่มจากสังคมในโรงงานนะคะเราก็วัฒนธรรมองค์กรของเราเนี่ยเราเน้นเรื่องความมีน้ำใจต่อกัน แล้วก็การทำงานเป็นทีมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีกิจกรรมในบริษัทที่เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมเรื่องการช่วยเหลือความมีน้ำใจต่อกันการทำงานเป็นทีม แล้วหลังจากนั้นเราก็นำสปิริตพวกนี้เอาไปใช้ข้างนอกนะคะใช้กับสังคมรอบๆโรงงาน เช่นโรงเรียน เช่นวัด เช่น สังคมในโคราชนะคะ
คนงานกับผู้บริหารเนี่ยจะมีความสนิทสนมกัน แล้วก็มีการดูแล แบบคนรุ่นเก่า คือว่าคนหนึ่งทำงานตั้งแต่อยู่จนเกษียณ ถ้าหลังจากเกษียณแล้วยังสามารถทำงานได้เราก็จ้างต่อ ถ้าเราทำให้ บุคลากรเหล่านี้เนี่ยมีความตั้งอกตั้งใจทำงานให้เรา แค่นี้ก็เกินคุ้มแล้ว ถ้าสามารถทำได้
เป็นร้านค้าสวัสดิการพนักงานนะคะ ก็พนักงานเขาก็ทุกๆเดือนเนี่ยเขาก็จะปันเงินเข้าในส่วนของสวัสดิการ แล้วเราก็จะมีทีมซึ่งเป็นกรรมการจากพนักงานในบริษัทด้วยกันเองเนี่ยนะคะ ก็จะคัดเลือกว่าจะเอาของอะไรมาขายนะคะ แล้วนอกจากนั้น เงินทุนของสวัสดิการเนี่ยก็ยังมีเหลือพอสำหรับให้พนักงานเข้ามากู้ใช้ในยามที่จำเป็น
คือผมเป็นคนหนึ่ง ที่ผมทำอยู่ที่นี่มานาน แล้วผมก็อยากมีกิจการของตัวเอง มันมีเงินเก็บส่วนหนึ่งแต่ไม่พอผมก็เลยมาปรึกษาที่สวัสดิการ ขอกู้ยืมเงินไปทำกิจการผมเกี่ยวกับรถบรรทุก
แล้วเราก็เห็นว่าบริษัทเราก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ พนักงานก็มีขวัญและกำลังใจในการทำงานดีขึ้นนะคะ